นิทานเรื่อง หนูน้อยกับความมืด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กน้อยชื่อว่าน้องอะตอม น้องอะตอมเป็นเด็กที่สดใสร่าเริง และชอบเล่นกับเพื่อนๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่น้องอะตอมกลัวมากที่สุด นั่นก็คือ ความมืด ทุกคืนก่อนเข้านอน น้องอะตอมจะขอให้คุณแม่เปิดไฟในห้องนอนเอาไว้เสมอ เพราะถ้าไฟดับ น้องอะตอมจะกลัวจนร้องไห้ แม้จะมีของเล่นเต็มห้อง น้องอะตอมก็ยังรู้สึกว่าความมืดมันน่ากลัว คุณแม่และคุณพ่อพยายามอธิบายว่าสิ่งต่างๆในห้องก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนไปแค่เพราะความมืด แต่น้องอะตอมก็ยังกลัวอยู่ดี วันหนึ่ง ขณะที่น้องอะตอมเดินเล่นอยู่ที่สวนหลังบ้าน จู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องจากสัตว์ตัวเล็กๆ น้องอะตอมเดินตามหาเสียงนั้นจนได้พบว่า เป็นเสียงของเจ้ามิวมิว ซึ่งเป็นลูกแมวสีส้มตัวเล็กน่ารัก มันติดอยู่ในโพรงใต้ต้นไม้และไม่กล้าออกมาเพราะกลัวความมืดในโพรงนั้น น้องอะตอมรู้สึกสงสารและอยากช่วยเจ้ามิวมิว น้องอะตอมจึงนึกขึ้นได้ว่า ความมืดในโพรงนั้นอาจจะน่ากลัวเหมือนกับความมืดในห้องนอนของตัวเอง แต่น้องอะตอมไม่อยากให้เจ้ามิวมิวต้องกลัวอีกต่อไป น้องอะตอมเลยรวบรวมความกล้า ใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในโพรงและพูดเบาๆว่า เจ้ามิวมิว ไม่ต้องกลัวนะ เราอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะช่วยเธอออกมาเอง ด้วยความกล้าและความอบอุ่นจากน้องอะตอม เจ้ามิวมิวค่อยๆเดินออกมาจากโพรง น้องอะตอมยิ้มและรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง น้องอะตอมพูดกับเจ้ามิวมิวว่า เห็นไหมล่ะ ความมืดไม่ได้ทำให้เราหายไป สิ่งที่สำคัญคือการที่เรารู้ว่าเรามีคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเรา ตั้งแต่วันนั้นมา น้องอะตอมก็เริ่มกลัวความมืดน้อยลง น้องอะตอมเริ่มเข้าใจว่าความมืดไม่ได้มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คิด และถ้าเรากล้าหาญพอที่จะเผชิญหน้ากับมัน เราก็จะสามารถผ่านมันไปได้ เหมือนที่เคยช่วยเจ้ามิวมิวออกมาจากโพรงที่มืดมิด คติสอนใจ ความมืดไม่ได้ทำให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนไป สิ่งที่น่ากลัวคือความคิดของเราเอง เมื่อเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว เราจะพบว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด และความกล้าหาญนั้นสามารถช่วยเหลือทั้งตัวเราและผู้อื่นได้เช่นกัน